สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาวิเคราะห์ฟุตบอลกันครับ วันนี้บอลเยอะเลยนะ กลางสัปดาห์ครับ บอลเตะกันเพียบเลยครับ ศึกเกาโชเซเรียอา ศึกลาลีกานะครับ บอลอังกฤษก็มีคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนะครับ ศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ บอลตุรกี โอ้เพียบเลยวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะคัดให้หนึ่งคู่เน้นๆเลยนะครับ วันนี้ ชอบคู่นี้ครับ คู่ที่เตะแบบโดดๆในศึกลาลิก้าสเปนนะครับ จริงๆในบอลสเปนเนี่ยมันมีศึกโกปาเดเลเตะกันอีกเพียบเลยนะนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะขอคัดคู่นี้มาแล้วกันนะครับ ในส่วนของลาลิก้าสเปนครับแอตเลติกบิลเบาเจอกับบาร์เซโลนานะครับ อ่ะไปดู ฟอร์มกันหน่อยครับ ช่วงหลัง ทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาครับ เกมล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านชนะเอลเช่มาได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับแอตเลติกบิลเบานะครับ ส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะดีขึ้นมานะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับนัดล่าสุดพวกเขาก็บุกไปเอาชนะฮูเอสกาได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ช่วงหลังเกมเยือนก็เก็บชัยมาสองนัดติดต่อกันละนะครับสำหรับ ลูกทีมของโรนัลด์คูมันนะครับดูแล้วสภาพความมั่นใจก็ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ตัวหลักก็อยู่กันครบนะครับทั้งเมสซี่นะครับกิสมันเอนโดเบเล่เดเบเร่นะครับก็อยู่กันครบเลย ก็วันนี้ เลทเนี่ยนะครับ เปิดออกมาให้บาร์เซโลนานะครับเหนือ กว่าที่ครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้เนี่ยให้เชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับเพราะว่า ช่วงหลังเนี่ยกลับมาเล่นได้อย่างมั่นใจอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าการไปเยือนแอตเลติกบิลเบาจะเป็นงานหนักแต่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยบาร์เซโลนาเน้นทุกเกมนะครับต้องเก็บสามแต้มไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ กลับไปลุ้นแชมป์ในบั้นปลายให้ได้เกมนัดนี้บาร์เซโลนาเน้นเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับแล้วเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยน่าจะเบียดเอาชนะได้หนึ่งมุมนะครับถ้าสองประตูก็ได้เฮกันเต็มๆไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยน่าจะเบียดชนะได้สำหรับบาร์เซโลนาให้เชียร์ไปที่บาร์เซโลนาครับอ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะฟังทัศนะในคู่อื่นนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับผมนะก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะมาพูดคุยกันได้นะครับผมโอเคครับก็ฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับแล้วจะมา มีทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอัปเดตกันทุกวันครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ